แก มาเซี่ยงไฮ้ทั้งที พักที่ไหนดี ขอแนะนำ Seventh Heaven Hotel เลยจ้า โรงแรมนี้คือแบบทำเลดีจนต้องร้องกรี๊ด คืออยู่ใจกลางถนนคนเดิน Nanjing Road เลยแก เดินออกมาก็เจอร้านอาหารอร่อยอร่อยเพียบ อยากช้อปปิ้ง เดินแป๊บเดียวถึง Xintiandi อยากไป The Bund เดินเล่นชิวๆก็ถึง หรือถ้าขี้เกียจเดินก็มีป้ายรถเมล์อยู่หลังโรงแรมสะดวกสุดๆ ห้องพักอาจจะไม่ได้หรูหราอะไรมากนะ แต่สะอาดสะอ้าน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งตู้เย็น ไดร์เป่าผม แล้วก็มีน้ำขวดให้ทุกวันด้วย แต่อาจจะไม่ได้เก็บเสียงเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีสายชำระนะจ๊ะ แต่โดยรวมคือดีงาม พนักงานพูดภาษาอังกฤษได้ บริการดี จองผ่าน Agoda ได้เลย ใครอยากได้ที่พักราคาไม่แรง แต่ทำเลดี เดินทางสะดวก แนะนำที่นี่เลยจ้า คืนหนึ่งประมาณพันกว่าบาทเองแก คุ้มมาก ทำเลที่ตั้ง Seventh Heaven Hotel ตั้งอยู่บนถนน Nanjing Road ซึ่งเป็นถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงของเซี่ยงไฮ้ ทำเลที่ตั้งของโรงแรมคือดีงามพระราม แปด เดินทางสะดวกมาก ๆ เพราะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดิน People Square และ East Nanjing Road นอกจากนี้โรงแรมยังอยู่ใกล้กับแหล่งช้อปปิ้ง Xintiandi และ The Bund อีกด้วย ห้องพัก ห้องพักของ Seventh Heaven Hotel อาจจะไม่ได้หรูหรามากนัก แต่สะอาดสะอ้าน และมีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานครบครัน เช่นตู้เย็น ไดร์เป่าผม และทีวี ห้องพักบางห้องมีหน้าต่างที่สามารถเปิดแง้มได้ และไม่มีกลิ่นบุหรี่ อย่างไรก็ตาม ห้องพักอาจจะไม่ได้เก็บเสียงเท่าที่ควร และไม่มีสายชำระในห้องน้ำ แต่โดยรวมคือดีงาม พนักงานพูดภาษาอังกฤษได้บริการดี จองผ่าน Agoda ได้เลย ใครอยากได้ที่พักราคาไม่แรง แต่ทำเลดี เดินทางสะดวก แนะนำที่นี่เลยจ้า คืนหนึ่งประมาณพันกว่าบาทเองแก คุ้มมาก